วันนี้พาดูเด็กๆน้องแมว เราให้อาหารหมา แมวเหมียวออกมาดูด้วยนะคะ ซึ่งอย่าส่งเสียงเด้อลูก หมากำลังกินข้าว แมวก็ออกมาเล่น นี่ ยัวเยียกันไหม น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ นี่คือชีวิตหมาแมวของเรานะคะ เราอยู่โคกหนองนาเราอยู่กลางทุ่งนะคะเราเลี้ยง หมาเลี้ยงแมวเยอะนะคะ มีความสุขดีอยู่กับสัตว์เลี้ยงเรานะคะ ทุกตัวมีชีวิตจิตใจ ทุกตัวมีชีวิตจิตใจเหมือนคนเรานะคะ มีหิว กินก็อิ่ม เขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยกับเขานะคะ จะสร้อยเงินวิ่งไป ตามพ่อพ่อเอาหญ้าไปเอาอย่าส่งเสียงไหมลูก เตืองอย่าส่งเสียง พ่อเอาหญ้าไปให้น้องน้ำว้า จะสร้อยเงินวิ่งตามไป สมาชิกเรามี6 ตัว กาแฟ กาแฟ ชอบแย่งกันคู่กันเนี่ย แมวเหมียวเรามี15 ตัวนะ เยอะแยะเต็มบ้านนะคะ ดูดูดู เราออกมาเขาก็ออกมาด้วยนะ พอหมากินอิ่มเราก็จะไปให้คุกให้อาหารแมวกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารแมว พาเขาออกมาเดินเล่น <laughs> เยอะแยะเต็มแหละนู่นกำลังทยอยออกมาอย่าส่งเสียงดังไหมลูก ไม่เอาสิอย่าส่งเสียงดัง ดูเด็กๆเล่น กำลังดื้อนะเนี่ยกำลังดื้อเลยแหละ กำลังดื้อกำลังซน พอเราลงออกมาเนี่ยเดินตามเรามาแหละ ปลาในสระก็เยอะนะคะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับธรรมชาติ อยู่ป่าอยู่โคก มีความสุขอีกแบบนะคะเอ้าจะปุกกี้ไปไหนลูกปุกกี้ปุกกี้ ปุกกี้วิ่งไปไหนอ่ะ ปุกกี้เอ้ยมามามา จะปุกกี้ไปไหน เดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดกับข้าวให้กิน เราได้ต้มหัวปลานะคะ เราต้มหัวปลา เราซื้อหัวปลามาสองถุง เราต้มไว้คลุกข้าวให้แมวเหมียวนะคะ โครงไก่เราซื้อมาสามโครง เราก็ต้มคลุกข้าวให้หมานะคะ มามามาปะ แม่พาไปกินข้าว ปุกกี้แล่นหนีไปพุ่น มามา จะไปใกล้เขา จะเตื้อง กินหมดยัง เราจะขึ้นไปให้อาหารแมวกันนะคะ